สวัสดีครับวันนี้ลุงเทพมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ลุงเทพจะพามาชมการเก็บฝักเก็บเมล็ดเพื่อที่จะนำไปเพาะพันธุ์เรามาชมกันเลยครับ สายพันธุ์นี้เรียกว่า ขนนกเหลือง ซึ่งก็ออกเมล็ดออกฝักง่ายหลายท่านบอกบ่นมากับลุงเทพว่า ไม่ค่อยมีดอกไม่ค่อยติดฝักอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วการเลี้ยงขนนกเหลืองเนี่ยต้องอยู่กลางแดด แดดจัดเลยนะครับแดดร้อยเลยแต่อยู่ในร่มในหลังคาเนี่ยแต่ให้เขาได้รับแสงมากที่สุด ก็เขาก็จะได้ออกดอกลักษณะนี้ครับเหมือนชูแมนเหมือนกับ ขนแมวขนแกะอะไรพวกเนี้ยนะประมาณนี้นะครับก็ใช้ผู้กัน ก็ จากดอกนี้ มาแต้มดอกนี้หรือแต้มดอกนี้อะไรเงี้ยเหมือนชูแมนก็ทำลักษณะเดียวกัน หลายๆท่านบอกว่า ผสมแล้ว เป็นเดือนเดือนก็ยังไม่มีวี่แววสงสัยจะไม่ติดไม่ใช่นะครับอันเนี้ย เขาจะเหี่ยวแบบนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยเขาจะเหี่ยวแบบนี้นะแล้วเขาก็จะร่วงไปแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่พอนานๆวันเป็นเดือนอยู่ดีฝักเขาก็จะโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โผล่ขึ้นมาแบบนี้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นิดนิดนิดแล้วก็ค่อยๆยาวยาวยาวเช่นเดียวกันขนนกเหลืองนะครับเขาก็จะยาว แล้วก็ จากสีจืดๆนิดๆก็จะเข้ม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 แดงเข้มแดงเข้มและหลังจากนั้น เขาก็จะ น่าจะเด็ดได้อะไรเงี้ยนะครับแล้ว มาดูวิธีการเก็บฝักกันนะครับเก็บฝักกันดูนะครับ ง่ายและสะดวกปลอดภัย ทั้งผู้เลี้ยงแล้วก็นั่นเพราะเขาไม่มีขนไม่ทิ่มแทงก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้นี่ครับ แค่นี้เสร็จแล้วก็หาภาชนะมาใส่ หาภาชนะมาใส่กัน จะเป็นถุงก็ได้หรือเป็นตะกร้าก็ได้นะครับก็ใส่ลงไป นะครับ เด็ดไปเรื่อยๆนี่อยู่ส่วนลึกหน่อยแล้วก็อาจจะใช้ครีมก็ได้นะครับหรือใช้มือก็ได้แล้วแต่ท่านทุกท่านสะดวกนะฮะหลายๆท่านก็ แล้วแต่ นะครับก็เด็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวลุงเทพจะเด็ดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆ เนี่ยหลังจากประมาณเดือนกว่าๆเขาก็จะแทงยอดฝักออกมาแล้วสีเขาจะเข้มแล้วพร้อมที่จะเก็บ อย่าให้ถึงขนาดจืดนะครับอาจจะ มีปัญหาได้คือฝ่อ แต่ก็คงไม่ฝ่อแล้วครับก็เม็ดเขาก็จะแก่ขึ้นเรื่อยๆก็เป็นผลดีแล้วเก็บไปส่วนลึกเนี่ย บางครั้งไม่ได้ก็ใช้ครีมเก็บ นะครับหลังจากเก็บเนี่ย ก็มีคนถามว่าเอาแล้วเอาไป ล้างเมล็ดพร้อมที่จะเพาะก็ แล้วแต่ถ้าว่างก็ล้างเลยไม่ว่างก็ล้างเลยหรือจะเก็บพักเอาไว้วันสองวันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฝักเขาก็แห้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า บีออกมาเมล็ดเขาก็จะร่วง ลง ได้ง่ายนะครับเก็บไปเรื่อยๆอันนี้เขาก็จะเป็นรอบรอบรอบเลยนะครับ เก็บไป นะครับ ก็เป็นร้อยฝักฮะเป็นร้อยร้อยฝักต้นหนึ่งก็ 20-30 ฝัก ก็นำไปเพาะเมล็ดได้เอาไปล้างนะครับก็ง่ายเช่นเดียวกับชูแมนก็ได้หรือพวกขนแกะขนแมวอะไรเงี้ยก็เขาจะลักษณะเดียวกันย้ำนะครับเลี้ยงกลางแดดเลี้ยงกลางแดด ในสแลนนะครับในโรงเรือนสแลน50เนี่ย อันนี้ก็ได้ประมาณสัก10 20 30 40 50 6ประมาณ60มันฝักละ อันเนี้ยเดี๋ยวลุงเทพก็จะไปล้างนะครับเลี้ยงกลางแดดย้ำอีกทีนึงเลี้ยงกลางแดดน้ำอย่าเยอะน้ำอย่าเยอะนะครับก็เป็น ความรู้เล็กน้อยที่ลุงเทพจากประสบการณ์ที่ต้นไม้เขาสอนลุงเทพนะครับวันนี้กดไลค์กดแชร์ให้ลุงเทพด้วยนะครับจะได้ชมคลิปต่อๆไปวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ